ค่ะ
โอเค
อ่ะ เพิ่ม6เพิ่ม4เพิ่ม9ลบ4เพิ่ม8ลด5เพิ่ม3เพิ่ม9ลด5เพิ่ม2ตอบ ถูกต้อง
ไหนโชว์หน่อย
27
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองไม่เห็น
นี่ไง
สุดยอดเลยจ้า
โอ้โห
เมื่อกี้กี่ละเมื่อกี้กี่ตัวบวกกี่ตัว
10 ตัวพอดี
4ตัวเลยเหรอ
ใช่
อย่า
โอ้โห